สวัสดีครับ มื้อนี้สวนเกษตรพ่อบุญจันทร์สิพามาเบิ่งกัน การปลูกพืชหลายชนิดไว้นำกันนะครับ นี่เป็นต้นบักเขียบครับ นี่บักพร้าว นี่บักมี่ อันนี้ต้นบักขาม เทิงๆก็เป็นฝรั่งนะครับ หรือบักสีดา ถัดมาก็จะเป็นแก้วมังกรนะครับ ต่อมาก็สิเป็นละมุดครับ ถัดจากละมุดไปก็สิเป็นต้นผักติ้วครับ